ประกาศฉบับที่ สาม ของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุโซนร้อนกำลังแรงโซเดลพายุระดับ สี่ ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามกด subscribe ให้ Tida Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา พายุโซนร้อนกำลังแรงโซเดลพายุระดับ สี่ ฉบับที่ สาม ลงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อเวลาตีสี่ของวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พายุโซนร้อนกำลังแรงโซเดลพายุระดับ สี่ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบหกจุดสี่ องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบหกจุดสอง องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆ คาดว่าจะเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วผลกระทบที่คาดว่าจะได้รับในส่วนของประเทศไทยเรานะคะ จะส่งผลทำให้ด้านตะวันออกและตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนบางแห่งกับมีลมแรงค่ะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือจะโทรไปสอบถามได้ที่สายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ประกาศณวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาตีห้าค่ะ เอาละค่ะ ถ้าท่านใดอยากจะติดตามกรมอุตุนิยมวิทยาก็ตามที่แจ้งไปเมื่อกี้เลย แต่ถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไรค่ะ Tida Channel อัปเดตข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาให้ฟังเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะหลังจากพายุโซเดลนะคะ ลูกต่อไปที่จ่ออยู่ตอนนี้กำลังเริ่มก่อตัว เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่ใช้รหัส เก้าสิบแปด ดับเบิลยู นะคะ หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าเขาไล่เรียงระดับความแรงพายุแบบนี้ เริ่มที่หย่อมความกดอากาศต่ำ จากนั้นก็มาเป็น depression และต่อด้วยพายุโซนร้อน เมื่อไหร่ที่มันทวีกำลังแรงกลายเป็นโซนร้อน ก็จะถูกหยิบชื่อต่างๆที่ประเทศต่างๆตั้งและนำมาใช้เป็นชื่อพายุนั่นเองค่ะ บางประเทศจะมีชื่อของพายุ depression อย่างเช่นฟิลิปปินส์นะ อันนั้นเป็นชื่อท้องถิ่นเขาตั้งขึ้นมาเอง โดยปกติแล้วถ้าเป็นพายุ depression จะไม่มีชื่อค่ะ นอกเหนือจากว่ามันพัฒนากำลังแรงกลายเป็นพายุโซนร้อนถึงจะมีชื่อนะคะวันนี้ฝนลดและมีอากาศหนาวเย็นอุณหภูมิลดประมาณ หนึ่งถึงสอง องศานะคะ เพื่อนๆท่านใดที่หนาวแล้วมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ มาแจ้งข่าวกันได้นะคะ หรือใครยังน้ำท่วมอยู่ก็เป็นกำลังใจให้นะ สำหรับคลิปนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย